คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการฉายรังสี ต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์ในด้านของอาหารมากๆเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือช่วยกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดเชื้อโรคในอาหาร และอย่างที่สองก็คือช่วยยืดอายุของอาหารได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นทางสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะคะเขาจัดกิจกรรมประกวดสุดยอดอาหารพื้นถิ่น เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ประกอบการโอท็อปค่ะ ให้ได้รับทราบว่าการฉายรังสีมีประโยชน์มากมายขนาดไหนค่ะ
ปูนาแหล่งอาหารโปรตีนและแคลเซียมชั้นดีแถมราคาถูก หาได้จากธรรมชาติ สามารถทำอาหารได้หลายชนิด
ครับสวัสดีครับผมนายสันตินะครับสติภานะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธนาคารปูนาตำบลบึงลีชนะเลิศแชมเปี้ยนนะครับผลิตภัณฑ์ผงปูนาแท้ 100% จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เนี่ยคัดสรรมาจากวิถีของชุมชนนะครับจะเป็นผงปูนาที่สามารถทำอาหารได้หลายรูปแบบ
ลุงสังเป็นชาวนาโดยกำเนิด และเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 แต่ด้วยใจที่ไม่ย่อท้อและใฝ่เรียนรู้ เมื่อได้เห็นปูที่อยู่ในแปลงนา ก็เริ่มเกิดแนวคิด อยากศึกษาวิธีการเพาะเลี้ยงปูนา ทั้งเรียนรู้ด้วยตนเองและศึกษาเพิ่มเติมจากนักวิชาการ ฉะนั้นเมื่อสทน.หรือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จัดกิจกรรมโครงการการถ่ายทอดเทคโนโลยี การสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่น และอาหารฟังก์ชันด้วยการฉายรังสี ลุงสังก็ได้มาเข้าร่วมโครงการด้วย
ตอนที่เริ่มโครงการยังไม่ทราบว่ามีกระบวนการตรงนี้อยู่แล้วก็มารู้ทีหลังว่ามันสามารถช่วยในการยืดอายุผลิตภัณฑ์ให้มันยาวขึ้นแล้วก็ลดจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในผลิตภัณฑ์ต้นทุนมันลดน้อยลงเพื่อเอามาฉายรังสี
ด้วยศักยภาพของผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์อาหารพื้นถิ่น และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของลุงสังที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง จนกลายเป็นปราชญ์เกษตร ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้คนอื่นได้ต่อยอด จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ผงปูนาแท้ของลุงสัง คว้ารางวัล สุดยอดอาหารพื้นถิ่นหรือ Product Champion ประจำจังหวัดสุรินทร์ปี 2567 มาได้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตอนที่เรายังไม่ฉายรังสีนะครับเก็บไว้ได้ไม่นานและจุลินทรีย์เยอะมากนะครับพอเราฉายรังสีเสร็จแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยจุลินทรีย์ลดน้อยลงและคุณภาพของสินค้ามันมีรสชาติดีขึ้นกลิ่นหอมของปูนมันจะเด่นขึ้นมาแล้วก็อายุการเก็บรักษาเนี่ยได้นานขึ้นจากอุณหภูมิที่เราเคยแช่ฟิตเอาไว้เราไม่ต้องแช่ฟิตแช่อุณหภูมิธรรมดาได้ครับจากที่มันมีอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับก็จะเพิ่มเป็น 3-4 เดือนประมาณนี้ครับ
จากการเริ่มทดลองเลี้ยงปูนาในนาข้าว จนประสบความสำเร็จเป็นแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงปูนาเลียนแบบธรรมชาติ และยังมีผลิตภัณฑ์ปูนาที่แปรรูปแล้วเป็นของตนเอง จึงทำให้เชื่อได้ว่า หลังจากที่ได้รับการต่อยอดด้วยเทคโนโลยีการฉายรังสีแล้ว จะสร้างรายได้มากขึ้นให้กับคนในชุมชนต่อไป
ถ้าปิดแล้วเก็บไว้แล้วสามารถขายได้ในกระบวนการที่อายุการเก็บรักษาของการฉายรังสีนะครับเป้าหมายจริงๆเราเนี่ยเราก็จะขายให้กับกลุ่มที่เป็นของธุรกิจร้านอาหารด้วยนะครับแล้วก็ธุรกิจที่จะส่งออกในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับเพราะว่ามันสามารถส่งและเก็บได้นาน
เห็นความสำเร็จของลุงสั่งแล้วพี่น้องผู้ประกอบการอาหารพื้นถิ่นในชุมชนต่างๆก็สามารถเข้ามาเรียนรู้เพื่อใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการฉายรังสีกับสทน.ได้เช่นกันนะคะขอแค่เปิดใจและอย่าปิดโอกาสการเรียนรู้ของตัวเองค่ะ
ถ้าใดสนใจนะครับลองมาศึกษาดูเรื่องการฉายรังสีผมว่ามีประโยชน์มันไม่เป็นโทษอยู่แล้วและคุณค่าของอาหารมันดีขึ้นจนมันว้าวเลยลองเอาเข้ามาเรียนรู้และศึกษาดูนะครับเอามาเข้าสู่กระบวนการตรงนี้ดูนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก